สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โบสถ์วัดซันตาครูซ ชุมชนกุฎีจีน ย่านฝั่งธนบุรี ซึ่งชุมชนแห่งนี้ยังคงสืบสานการทำเค้กชนิดแรกของไทย จะเป็นอย่างไรขอเชิญทุกท่านร่วมติดตามครับ ถามความเป็นมาของขนมจีนนะครับ
ครับก็ความเป็นมาของขนมฝรั่งกุฎีจีนก็คือเป็นขนมเค้กนะครับสูตรโบราณของชาวโปรตุเกสนะครับก็ชาวโปรตุเกสเข้ามาติดต่อคนไทยมามีชุมชนตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชก็นำวัฒนธรรมการทานเนี่ย ติดตัวจากโปรตุเกสมาแล้วก็มาเผยแพร่ในเมืองไทยมากมายเลยนะครับเช่นหวานจากไข่เนี่ยคนไทยสมัยก่อนคนไทยไม่ถนัด นะครับก็ชาวโปรตุเกสมาก็ทำทองหยิบทองหยอดฝอยทองนะครับรวมถึงขนมฝรั่งกุฎีจีนก็คือเป็นขนมเค้กของชาวโปรตุเกส แล้วก็หยิบจับวัตถุดิบที่พอมีในเมืองไทย ทำขึ้นมานะครับเพื่อโอกาสแรกๆคือ ทำเพื่อขึ้นโต๊ะเสวยและเพื่อต้อนรับคณะราชทูตชาวยุโรปที่ตามมา พอที่อยุธยาเนี่ยเกิดสงครามชาวตะวันตกส่วนหนึ่งนะครับก็ตามเสด็จสมเด็จพระเจ้าตากสินมานะครับมาอยู่ที่บริเวณชุมชนกุฎีจีนเนี่ยแล้วก็ มาปลูกสร้างบ้านเรือนอยู่รอบโบสถ์ซันตาครูสนะครับแล้วก็สืบลูกสืบหลานสืบวัฒนธรรมทั้งของคาวของหวานในชุมชนกุฎีจีนจนถึงปัจจุบันนะครับพอเค้กมาทำอยู่ที่นี่ที่ชุมชนกุฎีจีนก็เลยได้ชื่อว่า ขนมฝรั่งกุฎีจีนนั่นเองครับ
หากท่านมาเที่ยวชุมชนกุฎีจีน อย่าลืมแวะทานขนมฝรั่งกุฎีจีนสูตรโบราณแห่งร้านธนูสิงห์ ซึ่งสามารถเห็นกระบวนการผลิตหรือสอบถามเรื่องราวความเป็นมาขนมฝรั่งกุฎีจีนกับทางร้าน นอกจากนี้ที่ร้านธนูสิงห์ยังเปิดมุมกาแฟแบบเก๋ไก๋ให้ท่านถ่ายภาพสวยๆ หรือจะสั่งกาแฟมาทานร่วมกับขนมฝรั่งกุฎีจีน ที่เพิ่งอบมาใหม่ๆ ก็ได้รสชาติเข้ากันอย่างลงตัว แล้วอย่าลืมซื้อขนมฝรั่งกุฎีจีนกลับไปฝากคนที่บ้านหรือเพื่อนสนิทกันด้วยนะครับ